ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ได้ บ่าวจารพาม่วน มาสูบน้ำออกจากวัดปู่รวยครับผมพี่ครับน้ำท่วมกุฏิเพิ่นน้ำท่วม เออ กุฏิแนวห้องน้ำแนวโรงครัวแน่ครับน้ำท่วมนี่ครับห้องน้ำก็ท่วมตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเออ ไอเสียกับ พ่อน้องโอกกำลัง เออสูบน้ำครับผมพี่ครับมันเอากว้างครับมันลงมาท่วมนี่เบิดครับผมตะกี้ก็บ่ท่วมนะครับ บัดนี้เพิ่นมาจกสาอยู่นี่ครับมันเลยท่วมครับผมมันบ่มีหม่องออก พี่น้อง เอฟ ซี เป็นเล็ดตวนเพิ่นครับผม เออ ท่วมมาหมดครับ กุฏิเพิ่นยังท่วมครับผมเพิ่นกุฏิเพิ่นอันนี้ศาลา อันนี้ศาลาครับผม นี่ศาลาครับอันนี้ห้องน้ำทางหลังครับผม ด้านหลังก็ท่วมเบิ่งครับผมเต็มมาเลย ห้องน้ำก็เต็มไปเบิด พี่น้องเฮาเฮ็ดจั่งใดครับผม อืมพระเพิ่นก็บ่มีหม่องสินอนพุ่นล่ะมันน้ำท่วมกุฏิเพิ่นก็อยู่ต่ำๆอันนี้เป็นห้องครัวครับผมนี่ห้องครัว ที่ได้มาซอยของก็บ่ได้ไปขาย อืมมันก็บ่ขุดครับมื้อนี้มาซอย ทางปู่เพิ่นมาสูบน้ำออกให้เพิ่นครับผม เอฟ ซี ผู้ใดเรียกตนสงสารนี่ครับเด้อซอยนี้เด้อครับผมนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับน้ำท่วมพุ่นครับ เฮียนเพิ่นก็ท่วม เป็นบ้านของ เอ่อแม่ชีท่วมเบิดเลยครับผม ทางนี้ก็ ท่วมก็คือกันครับ กุฏิก็ท่วมน้ำก็ท่วม ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมชมครับ มื้อนี้ก็ ไป ขายของกับทางอำเภอส่องดาวครับผมก็สิบ่ได้ไปครับผมมื้อนี้ก็ได้ครับผมฝากบอกเออบอกทางหัวหน้าเพ็ญ เฮียเปียกครับผมเกยกนะครับเนาะ มื้อนี้ ลูกหลานเขาสิบ่ได้ไปดอกมาซอยเพิ่นสูบน้ำ ออกจากทางวัด เออสำนักสงฆ์ธรรมบรรลุครับบัดบ้านโนนลังครับผม วัดปู่รวยเฮานี่ล่ะครับผมเพิ่น นี่ครับกุฏิเพิ่น เออศาลาการประเรียนนี่ครับผมที่นี่ ทางกุฏิเพิ่นก็อยู่ด้านพุ่นครับผมน้ำก็ท่วมคือกัน น้ำท่วมแต่ว่าก็บ่ท่วมคักปานใดก็พออยู่ได้อยู่ครับผม มันมาท่วมนี่แหละครับทาง อืม หม่องเพิ่นสันเขานี่ล่ะ พี่น้องเฮา เอ่อผู้เพิ่นเดือดตนสงสารนะครับ เนาะซอยครับผมเอ่อเป็น หนึ่งเขากับหนึ่งบ่ได้หมองนี้เก สายไฟกับย่านมัน จมน้ำย่านมันช็อตนะครับ เนาะเออไม่หมองเพิ่นมาสันเขานี่ก็ได้ปูเฮา ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับ เด้อที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งครับ ผมเข้ามาชม มื้อนี้นะครับ เนาะก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่เฮาลูกๆหลานๆที่เพิ่นเข้ามามื้อนี้ มามาเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการบ่าวจารพาม่วนของก็บ่ได้ไปขายมื้อนี้ปลาเผาก็บ่ได้ไปขายฝากให้ ให้เก็บเพนในเด้อครับเด้อมื้อนี้ จะได้กา เป็นมือรุ่นไปอีกครับผมทั้งส่วนนี้ก็เข้าพรรษาพอดีนะครับเนาะครับขอบคุณขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อสวัสดีครับ